ต้นฉบับคลิปจากทีม Universe ให้เสียงภาคไทยโดย คุณอันโด ก่อนตายต้องสอนกระบวนท่าปราณอัศนีให้เซนอิสึให้ได้
ไงปู่ผมมาเยี่ยมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ยหลานกูเซนอิสึอยู่ไหน
อุ้ยชิบหายแล้วขอโทษครับผมมาผิดห้อง
ไม่ดีแค่นี้เองละไอ้ตุ้งติงหน่อยเจ้าสัตว์ประหลาดนี่มันแข็งแกร่งเป็นบ้า
ไหนเลียดิเออรสชาตินี่มันอายอยงำเออกินแล้วมีพลังตายซะนี่เชี่ยของแม่งโคตรดีมึงไปเอาโปเกบอลมาจากไหนวะน่ะ
เรื่องนั้นมันก็
เงียบเงียบสิหนุ่มน้อยเงียบกูบอกให้เงียบเงียบเงียบสิเด็กเหี้ย
ไปเข้าในตัวไปหน่อย
มึงตบหน้ากูเหรอ
ชิบหายละ พอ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 มึงอะฟี พอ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 ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลมีใครเออ
อุ้ยอะมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ่าขอโทษครับผมเข้าผิดห้องเฮ้ยดีนะเมื่อกี้เขาไม่โกรธเกือบตายเนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว
ในที่สุดแกก็มาถึงบอย
ติดเกมก่อนเอาบอกมากแล้วร้อนเลยยะเละเลยกู
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันการ์ตูนอะไรวะเนี่ยถึงแล้วครับเชิญลงได้ thank you อะไรวะนะ
แกตายก็แค่ลูกน้ำยุงลายหนวดนี่แน่ฉีดยาฆ่าแมลงแม่งเลย
นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยช่างมันแผนที่สองกลางอาณาเขตบ่อน้ำส้วมผุดศักดิ์สิทธิ์
ให้เอามั่งดิกลางอาณาเขตฟักอยู่
อุ้ยหยาบคายทนฟังไม่ได้ตายดีกว่า
เฮ้ทำได้แค่นี้เองนะไอ้ตึงติ้งอะไรเอ๊ะ
ตามมาไอ้น้องเดี๋ยวพี่พาไปกินไอติม
เย่ไปกินติมอะนะนี่นายนะนั่นนาย
ว่าไงไอ้เพื่อนรัก
ไอ้ไอ้เพื่อนรักไม่ไปกินไอติมกับกูก็ตายซะนี่
แกฆ่าเพื่อนฉันตาย <laughs> ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้หนูมา
ไปกินติมกับพี่
อีอย่าเข้ามานะไอ้โรคจิต
ฮะอะไรวะเนี่ย
อ้ามือกูออก
นี่มึงจะล่อลวงเยาวชนเหรอ
แปลเขาแค่จะโชว์มายากลไม่เชื่อดูดิ แงมแงมแงมตะแดม
ตู้หู
โอ้ แงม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 ตะแดมโอ้พี่แม่งโคตรสุดยอดแงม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 
สุดยอดไปเลย กลางอาณาเขตอะ
อุ้ยมือลั่น
การแข่งขันชกหน้ากระชับมิตรของโรงเรียนเต่าขนองกับโรงเรียนฟินิกซ์ได้เริ่มขึ้นแล้วนาย
นี่นายนี่แน่นี่แน่เกิดปะตัว
ไม่โกรธจ้า
หืมลองอีกทีดินี่แน่นี่แน่เกิดอายัง
ไม่โกรธทันทีที่การต่อสู้เริ่มนั้นก็เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
มันเขียนว่าอะไรวะ
แน่จริงก็เข้ามาไอ้โกจวยหัวโค
พี่ได้ดิ
เสร็จกูกูได้ป๊อกสิบสองเด้งอ่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอาอยู่
ไม่ ฮ่ามาแล้วเหรอโกโจซาโตรุนี่เจอนี่หน่อยนี่ Xbox ห้าสิบเล่นไปซะ
Xbox ห้าสิบเอื้อกูติดเกม
<laughs> แล้วแล้วชะตากรรมของโกโจซาโตรุผู้ติดเกมจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามไม่มีตอนต่อไปแล้วจ้า